ยูไนเต็ดครับช่วงนี้นี่ลุ้น มาที่ภูผาครับโอ้โห ด้านหน้าเซฟครับไอ้หนูกลับไปที่อะคาเดมี่เองเป็นประตูยาวแน่นอนครับตอนนี้โค้ชโต้งมองแล้วฮะ
นี่แหละครับเสน่ห์ของฟุตบอล ไม่มีอะไรที่แน่นอนครับ
มาที่กัปตันทีมครับโอนาน่าฮะหมายเลขหกครับจาก ที เอ็น เค โอ้โหเรียบร้อยครับ มาดูลูกนี้ครับหมายเลขสิบครับของคอดยาวฮะฉายาของเขาคือหมูเด้งฮะเจ้าโปตอนครับจะวัดกับโอนาน่า สัตว์จังหวะนี้หายครับ หลอกโอนาน่าด้วยสายตาครับเจ้าหมูเด้งฮะ
ตอนนี้วัดกันที่หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับของ ดี เอ็น เค Academy นะครับ ยิงเข้าชนะไหมครูคุณครับยิงเข้าชนะไหมตอนนี้
ยังฮะยังตอนนี้ยิงห้านะครับ
ยังยังยัง ยัง
ยิงห้าใช่ไหมครับ
ยิงห้า
อ๋อยิงห้าคน
ยิงห้าครับยิงห้ายิงห้า
มาดูที่รักบี้ครับ โอ้โหติดเซฟแล้วครับแต่ไม่ออกครับ
อ่าโอเค